นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการยื่นข้อโต้แย้งนะครับถ้าคลิปวิดีโอในช่อง YouTube ของเราเนี่ยโดนเคลมรายได้ไปนะครับโอเคนะครับก็ไปที่วิดีโอก่อนนะครับด้านซ้ายตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะมาดูว่า คลิปวิดีโอไหนของเรานะครับโดนเคลมไปบ้างนะครับก็กดไปที่ตรงนี้ครับตัวกรองนะครับกดเข้าไปทีนึงนะครับเราเลือกไปที่ การร้องเรียนการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับคลิกเข้าไปนะครับ นะครับคลิปวิดีโอที่เห็นทั้ง2คลิปนี้ก็คือเป็นคลิปที่ ถูกเคลมรายได้ไปนะครับนี่ฮะ เราไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ทั้ง2คลิปนี้นะครับวิธีการยื่นข้อโต้แย้งนะครับก็เอาเมาส์มาวางตรงนี้ครับ ตรงข้อจำกัดตรงนี้นะครับ วางตรงนี้นะครับเสร็จแล้วกดที่ดูรายละเอียดครับ นะครับอันนี้ที่ถูกเคลมนะครับเป็นรูปสัญลักษณ์ของเสียงเพลงครับตัวนี้ตัวโน้ตนะครับเนี่ยนี่ชื่อเพลงที่ถูกเคลมนะครับแล้วก็เจ้าของลิขสิทธิ์ที่เคลมก็คือเจ้านี้นะครับ ช่วงเวลาที่ติดลิขสิทธิ์นะครับก็คือในกรอบนี้นะครับนี่ฮะเห็นว่าจะอยู่ในกรอบนี้นะครับ อันนี้ครับช่วงก็คือตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะครับ ไปจนถึง1นาที41วินาทีนะครับอันนี้เป็นเสียงเพลงประกอบที่ถูกเคลมรายได้ไปนะครับทีนี้วิธีการยื่นข้อโต้แย้งนะครับให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ เลือกดำเนินการตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วกดตรงนี้ครับยื่นข้อโต้แย้งข้างล่างตรงนี้นะครับแต่ถ้าใครรู้ว่าเราเสียงเพลงผิดลิขสิทธิ์จริงนะครับก็ มีทางแก้ไขเหมือนกันนะครับแต่อาจจะลำบากนิดนึงครับก็คือตัดส่วนทิ้งไปเลยก็คือตัดกรอบนี้ทิ้งไปเลยนะครับหรือว่าเปลี่ยนเสียงเพลงนะครับ แต่ถ้าท่อนนั้นเป็นท่อนเสียงพูดเราบรรยายมันก็เปลี่ยนเพลงไปมันก็จะถูกทับไปเลยนะฮะมันก็ไม่น่าจะมีประโยชน์ข้างบนนี้จะเป็นแก้การ ติดลิขสิทธิ์ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องยื่นข้อโต้แย้งนะครับแต่ก็ส่วนมากก็น่าจะทำยากนะครับโอเคทีนี้เรามาดูวิธีการยื่นข้อโต้แย้งนะครับก็คือกดลงไปข้างล่างตรงนี้นะครับ กดโต้แย้งนะครับกดข้างล่างนี้ครับการโต้แย้งนี้ไม่ได้อิงตามเหตุผลไอ้3อันนี้นะครับเสร็จแล้วกดต่อไปนะครับ แล้วก็ของผมนี่จะเลือกเป็นแบบว่ามีใบอนุญาตนะครับข้างล่างตรงนี้นะครับ สำหรับของท่านอื่นก็ลองดูว่าท่านตรงกับข้อไหนนะครับเสร็จแล้วกดต่อไปตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ฉันได้รับสิทธิ์ในเนื้อหานะครับแล้วกดต่อไปนะครับ เหตุผลตรงนี้นะครับแนะนำให้ใช้ Google Translate นะครับแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับอันนี้ผมแปลมาแล้ว แปะเข้าไปเลยแล้วก็กดติ๊ก3อันนี้นะครับ แล้วก็ ลายเซ็นก็คือเป็นชื่อนามสกุลเรานั่นเองนะครับแล้วกดส่ง ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ระหว่างที่เรายื่นข้อโต้แย้งเนี่ยรายได้เราจะกลับมาสร้างได้เหมือนปกติเลยนะครับ เนี่ยอันนี้กดปิดไปนะครับ นี่ครับการโต้แย้งอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะส่งวันนี้แหละวันที่22 สิงหานะครับ ก็อันนี้ปิดไปนะครับมาดูตรงนี้นะครับตัวนี้มันจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากเดิมนะครับ จากที่ไม่มีสิทธิ์อย่างนี้นะครับกลายเป็นระงับไปชั่วคราวนะครับก็คือเราสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ต่อไปนะครับจนกว่าไอ้ข้อโต้แย้งเนี้ยมันจะจบผลเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับอยู่ที่ว่าเขายอมหรือไม่ยอมนะครับโอเคข้างล่างก็เหมือนกันครับอันนี้กดเข้าไปตรงดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ โอเคอันนี้ติด เป็นเสียงเพลงกันในตัวโน้ตนะครับของเพลงอันนี้นะครับนี่เสียงเพลง อะไร Night Creature ของ Mosaic นะครับ แล้วก็อันนี้คือเจ้าของคนที่เขาเคลมนะตรงกรอบนี้นะครับก็คือเป็นกรอบที่เสียงเพลงนะครับที่มันติดลิขสิทธิ์นะครับก็เหมือนเดิมครับเลือกการดำเนินการนะครับ ถ้าใคร ไม่ได้โต้แย้งคุณก็ต้องมีสิทธิ์ทำได้แค่3ตัวบนนี้เท่านั้นนะครับ โอเคผมเลือกโต้แย้งนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับกดตรงนี้ครับ กดต่อไปนะครับแล้วก็กดใบอนุญาตนะครับแล้วแต่ของท่านนะครับอันนี้ก็ เลือกเอาตามจริงนะครับกดต่อไปนะครับ อันนี้ฉันได้รับสิทธิ์นะครับ กดต่อไปนะครับอันนี้ผมก็จะ ติ๊ก3อันนะครับยอมรับแล้วก็ลายเซ็นก็คือชื่อนามสกุลเรานั่นเอง นะครับเท่านี้นะครับ กดส่งนะครับ โอเคเสร็จแล้วปิด นะครับ ก็เหมือนการโต้แย้งอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะอันนี้ปิดได้เลยนะครับ ก็มาดูที่ตรงนี้ครับการร้องเรียนการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ก็สังเกตว่าตอนนี้จะกลายเป็นว่าเราสามารถสร้างรายได้ต่อได้ละนะครับแล้วก็ถูกระงับไว้ชั่วคราวนะครับทีนี้แนะนำว่าให้หมั่นมาตรวจสอบบ่อยๆนะครับตรงนี้นะครับการร้องเรียนการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ จะได้เห็นว่าคลิปเราติดลิขสิทธิ์ไหมนะครับบางทีแบบโดนเขาเคลมไปเป็นปีแล้วเพิ่งจะมาเห็นอย่างเงี้ยกลายเป็นว่ารายได้ที่เราควรจะได้มันหายไปนะครับ ก็ลองดูนะครับทีนี้เดี๋ยว ถ้าเขาปล่อยการเคลมนะครับเดี๋ยว รายชื่อคลิปของการร้องเรียนการละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยมันจะหายไปนะครับถ้าเขายอมปล่อยให้เรานะครับ ถ้าเขาไม่ยอมปล่อยมันก็จะยังค้างอย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะต้องรีอัปโหลดวิดีโอใหม่นะถ้าสุดท้ายเราโต้แย้งไม่สำเร็จนะครับในอีเมลของเราที่เป็น Gmail ที่ผูกกับ YouTube อยู่เนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับว่า2คลิปนี้ครับคลิปนี้กับคลิปนี้โดนเคลมนะครับนี่ฮะ โดนเคลมนะครับ2อันนะครับ dispute นะครับก็คือการยื่นข้อโต้แย้งเนี่ยอันนี้ผมส่งไปแล้วนะครับยื่นข้อโต้แย้งเพิ่งส่งไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวรอเขาตอบกลับนะครับ
ก็ถ้าเราได้ยื่นข้อโต้แย้งสำเร็จนะครับมันจะมีอีเมลมาแจ้งแบบนี้นะครับนี่ฮะ claim release นะครับ เนี่ยถ้าคลิกเข้าไปดูข้างในนะครับ ก็จะบอกว่า วิดีโอนี้นะครับ สามารถที่จะสร้างรายได้ได้แล้วนะครับเนี่ยฮะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันครับอีก2ชั่วโมงเรามาดูอีกทีหนึ่งว่า จะมีคลิปไหน สำเร็จบ้างนะครับ
นะครับอันนี้ก็ผ่านมาประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวจะลอง refresh หน้าจอดูนะครับว่า ข้อโต้แย้งที่เราส่งไปเนี่ยสำเร็จหรือเปล่านะครับถ้าสำเร็จมันจะต้องหายไปนะครับคลิปพวกนี้ต้องหายจากไอการร้องเรียนการละเมิดลิขสิทธิ์ตัวนี้นะครับกด โหลดซ้ำนะครับ นะครับหายไป1อันนะครับ หายไป1อันนะครับอีก1อันยังอยู่นะครับแสดงว่า สำเร็จไป1นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูในอีเมลนะครับ ถ้าในอีเมลเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าเหรียญ1บาทตัวนี้นะครับ ที่เขาเคลมไว้ตอนแรกนะครับเขาปล่อยเรียบร้อยแล้วนะครับปล่อยการเคลมแล้วนะครับ นี่ฮะ ยกเลิกการเคลมให้เราแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็เหลืออีกหนึ่งคลิปนะครับที่ อยู่ระหว่างรอการ ตรวจสอบนะครับ ก็คือคลิปนี้นะครับเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเคนะครับตอนนี้ก็ผ่านมา2วันแล้วนะครับที่เรารออีกคลิปหนึ่งนะครับซึ่งผมเข้าไปดูตัวนี้นะครับ การร้องเรียนการละเมิดลิขสิทธิ์ตัวนี้นะครับ ไม่มีแล้วนะครับแสดงว่าไอ้ที่เรายื่นข้อโต้แย้งไปเนี่ยประสบความสำเร็จเราสามารถที่จะสร้างรายได้ในคลิปนั้นต่อได้แล้วนะครับครับก็เดี๋ยวเรามาดูในอีเมลแล้วกันนะครับเนี่ยฮะ เรายื่นข้อโต้แย้งไป อันนี้ครับยื่นข้อโต้แย้งไปประมาณวันที่22 สิงหานะครับอันนี้คือคนที่เคลมอ้างลิขสิทธิ์ เสียงเพลงอันนี้ ในคลิปวิดีโอของผมนะครับ เขาตอบกลับมาก็เนี่ยวันนี้นะครับก็วันที่24นะครับประมาณวันกว่าๆนะครับเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าระยะเวลาเนี่ยมันจะนานแค่ไหนอย่างคลิปแรก แป๊บเดียวนะครับประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงเขาก็ปลดล็อกให้แล้วนะครับ ส่วนคลิปนี้ประมาณวันกว่าๆนะครับ ส่วนข้อโต้แย้งตรงนี้นะครับคุณก็ต้องไปดูนะครับว่าต้องรู้ว่าตัวเองนั้นมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์นะครับถ้าไม่มีสิทธิ์เราไปอ้างข้อโต้แย้งอย่างเงี้ยนะครับยังไงก็โดนปฏิเสธแน่นอนนะครับแต่ถ้า เรารู้ตัวว่าเราผิดจริงๆนะครับก็อย่างที่ผมให้ดูครับเรามีสิทธิ์แก้ได้โดยการตัดส่วนที่มันติดลิขสิทธิ์ทิ้งนะครับ หรือว่า เอาเสียงเพลงมาทับแทนที่เลย นะหรือไม่ก็ปิดเสียงไป นะที่ผมให้ดูนะครับแต่ พวกนี้ผมว่ามันทำยากนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วไอ้เนื้อหาตรงนั้นอ่ะมันก็จะต้องเป็นท่อนสำคัญ เมื่อมันเป็นท่อนสำคัญเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะปิดเสียงได้ แต่ก็มีวิธีแก้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าต้องปิดเสียงจริงๆนะครับ เราสามารถที่จะ ไปเติมซับไตเติลเข้าไปได้เสียงพูดเรามันไม่มีเราก็ใส่ซับไตเติลเข้าไปแทน นะครับ ก็ให้เขาอ่านซับไตเติลแทน ก็เป็นการแก้ปัญหาอีกวิธีหนึ่งนะครับ แล้วก็วิธีสุดท้ายก็ถ้าแก้ไม่ได้ก็ต้อง re-upload คลิปวิดีโอใหม่ โดยที่ ตัดเสียงเพลงไอ้ที่ติดลิขสิทธิ์ทิ้งไปนะครับ โอเค มีประมาณเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่กำลังสงสัยและงงว่ามันโต้แย้งได้ไหมนะครับ เราจะเอาสิทธิ์คืนมายังไงนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ